ได้เลยบ่ ครับผมวันนี้
สวัสดีค่ะ ช่องพังน้องมุก Family นะคะวันนี้จะพา
น้องทองดีครับผมขึ้นรถ
น้องทองดีขึ้นรถ
ย้าย จะย้ายไปที่อื่นแล้วครับผมย้ายไปอยู่ที่อื่นครับ
จะย้ายที่อยู่ใหม่นะคะ
ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ครับ
รอดูกันว่าจะขึ้นได้ไหม
ขึ้นยากเลยขึ้นง่ายเพราะน้องไม่ได้ขึ้นรถมา หลายเดือนแล้วครับผม
ลม
ทีนี้ก็ยืนกินหญ้ารอรถครับผมหาที่ขึ้นก่อนครับผม ก็จะ ต้องเซฟความ ปลอดภัยครับผมกันน้อง ตื่นรถตัวอะไรครับผมแต่ต้องใส่ปลอกใส่อะไรให้เรียบร้อยครับผม ถ้าไม่ใส่ไม่ได้ครับเดี๋ยว น้อง ตกใจวิ่ง น้องทองดีก็จะ ย้ายที่อยู่ครับ
เราก็ไม่มีที่ไปนะ
เราก็ยังไม่รู้ที่ไปด้วยครับผมวันนี้
เรายังไม่มีที่ไป ลองอยู่ก่อน
เราต้อง อยู่ก่อนครับผม นี่เขาให้ ผมไม่รู้เขา ได้ เงินเดือนหรือได้อะไรก็ไม่รู้ครับผม อยู่ใกล้ๆนี่นะครับไม่ได้ไกล น้องทองดีครับผม
ไปยัง
ยังครับผม ยัง ที่ไอ้รถยังไม่ได้จอดเทียบท่าเลยครับผม ยังหาที่ขึ้นไม่ได้ครับผม
เอายัง
ยังครับผม รถยังหาที่เข้าไม่ได้เลย ครับผม รอเขาเอา รถเข้าที่จอดก่อนครับผม
สักบืนเถอะไหม
กลัวขึ้นไม่ได้ ที่ขึ้นไม่ค่อยสะดวกครับผม ผมดีเราก็ กลัวรถเหมือนกันครับนี่ตื่นรถนะครับ เห็นรถไม่ได้เลย ระแวงระแวง
ควานเต็มร้อยไหมควาน
ควันก็เต็มร้อยครับผม ต้นเรืออยู่ 20% แล้วด้วย ต้องที่ผมบอกโอ้ย โอเคดิ
ไอ้กูมันไอ้จะเข้าทำไมมา 40เลย ตลกมั้ย ฮะ
ครับถ่ายคลิปครับผม
สนุกสนุกผม ไปเลยที่
ง่ายทางนู้นง่ายไปได้ไหมล่ะ เอาครับ
ไหนตรงไหน มีทางเข้าช่องนี่
เนินดินแต่มันโล่ง
ไปบอกเขาดิเอา
แจ้งให้ครับเจียงเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย
สุดท้ายก็ขึ้นได้แล้วนะคะน้องทองดีกำลังจะไปแล้วจ้า
ครับผมขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว มัดยังเดี๋ยว มัดเลย
น้องขึ้นรถยากมากเลยนะคะ
ใจเย็นเด้อครับ
มัดนี้มัดทางนี้ก็ได้เมื่อกี้ มัดก่อนข้อที่ตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆนี่ก็ได้ เฮ้ย
คุณเบลดี ของเรียบเลย โอ้คุณจ่ามึงว่ายี่ แน่เด้อพี่กูมานะไอ้พี่ เราไปเราไปให้แล้วเราไป
แม่รับพื้นแล้ว แน่น่าเฮ้ยต้นปัดมาเงี้ยเดือดเลย
กูจ่าไม่เว้ย
ไปกับเขาเลยบ่ หรือขึ้นรถใส่ไปตามหลัง
มาดิขึ้นมาดิกลับ ฮะ กลับมาผม
บอกเราข้างหน้า ครับผมตรงนี้ก็ สำเร็จแล้วครับผม สวัสดีครับเหนื่อยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยครับผมช่องพังน้องมุก
เหนื่อยแล้วค่ะ
Family นะครับผม ลงตรงนี้นะครับ ติดแล้วครับ
อ้าวรถติดแล้วทีนี้ช้างขึ้นได้รถติด
ขึ้นไปอยู่ข้างหน้าเด้อขึ้นไปอยู่ข้างหน้าระวังช้างมันเบียด